มันจะเอาน้ำแข็ง
เห็นว่าต้องละ
ดังอีกแล้ว ดังอีกแล้วเจ๊ว่า
มันแสบละ
เออมาให้มันความเลยเนาะ แล้วก็แล้วก็เก็บกินในนี้ดังได้
ทำยังไงมาเข้ากล่องมันจะคือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมันก็พบกับเจ้เพาคำเข้าใหญ่เคยเป็นเขาสิเป็นยำบะหุงนะพี่น้อง สิตำบะหุงสู่พี่น้องกินมั้งมื้อนี้ ขั้นตอนเขากับยำบะหุงก่อน ยำบะหุงกินตอนเที่ยงๆนะพี่น้อง จากการห่างหายกันไป โดนเติบเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิป ตอนนี้เฮาก็กลับมาเลยเนาะพี่น้องเนาะเสร็จตำบักหุง มามาพี่น้อง <laughs> ตำแล้วแหละมากินกันเลยแบบนี้ แซ่บๆ กิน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 
เออ
แซ่บๆพักกินกับข้าวกับสลัดกับข้าวทองนะพี่น้องกินกับข้าวปุ้น
ยับไปอีนี่ ยับ
อือหื
กูบังมึงไหวผมไปยังยับไป
อ
เออ
ก้อนเพียง
อย่างนี้มันกรอบ
แซ่บพี่น้อง อืม อืม บ่ต้องอายเขาไปกินกันพี่ ป้าหักไอ้ อื
อืมไม่เขา
อ
อืมเหรอ อืม อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ที่ไม่เขาครับ
บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยง แซ่บไล่
เออกล่องมันแจงทาง
สลัดเข้าไป กินอาจารย์บลอด
เดี๋ยว เดี๋ยว
เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เหือจนแตก แซ่บแซ่บ
เกิดกว่าเกิดกว่ามันลงยูทูบ เอาให้ที่กว่านะให้กว่า
ส่วนนี้ก็สิ้นแซ่บพี่น้องเอ้ย
กินไหมคือบัวไหลกรอบกรอบกรอบ เนี่ยอืมมาเขาแล้วนายนางแง่มาร้าน
อืม แซ่บ
กูว่าถ้ามาหงหันบ่ได้ใส่อันนี้ อันนี้หาไว้ให้ทั้งเปื่อย ตัวไว้ให้
ไข่คือกัน
ฮะ
ไปถอดไปนางถอดอีนี่
ฮักใส่คือกันในหัวก็มี เผ็ดเผ็ดกินแป๊บเดียว มามา มันกับเจ๊
คือได้เจ็บต่อ
ไงฮะ ผู้สนับสนุนมานี่
ป้าด
อืมคือนาแล้วฮะ
อัน อันนี้ก็ว่าอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อีนะ
เจ๊ปอได้ผู้สนับสนุนตำบักหุ่งพี่น้องมานี่ขอบคุณขอบคุณเขาหลายๆ
อันนี้ อันนี้หันคือว่าบ่ได้ใส่เนาะอันนี้หามาใส่กำลัง กินเอาเด้อ
ลืมสูตรลืมสูตร
ลืมสูตรเผาตั้ม
กินลง
หิวแห้งเด้
แซ่บเลย
<laughs> กินแล้วสิ ยังไม่ได้กินกับว่าแสบเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แค่ ได้ยินกินกับว่า แสบนิดหน่อย
แซ่บแซ่บ
คือเลยก่อน
อืม
แสบปะน่ะ
เห็นไหมจบจบ
ว้า ป้า
เห็นไหมก่อน
ทำน้ำหนาวของคน
เผ็ดอะไร
นี่ทำน้ำหนาว
เผ็ดเผ็ด
อันนี้ก็ไข่เด้อกินเป็นเปลือกเลยทั้งเปลือกเลยมันจะแสบ
อันนี้ก็คือไข่ปุ้งนะพี่น้องเนาะ กินกับตำบักหุ่ง แซ่บๆ เผ็ดจนเหือไรไข่หน่อย เผ็ดเองเผ็ดเองตำเอง แซ่บเองพี่น้องกินน้ำกันตอนเที่ยง
นักเลงพ่อ
ป้าแสบเลย เขาเด้อเขาเด้อ
แต่ผมประหยัด
ต้มไก่ได้นะเอามาเดี๋ยวเปื่อย
ไม่จะหมด
บ่ สดเลย
อืม หมดจนเต็มพี่น้อง
เบิ่ง
ได้ตรงไกลฮะ
ไม่ถวย
อืม
อืม นี่ก็ต้มไก่เด้อ
อืมต้มไก่ลาดหมดบ่
ไม่ต้มหมด
อย่ามาไก่กูนะมันจะตบกู
ก็
มันพบในเศร้าเวียด
มันอันเห็นขาเบียดละอันขาว
กินกับข้าวเหนียวลาดหมดพี่น้องเอ้ย ครบจะปากโป้ค่ะเดี๋ยวนี้
แล้วมึงใส่ทั้งสม
ฮะ
ใส่ทั้งสมมาคือบ่ได้มากอกใส่
เอามากอกหมากนึงแล้วก็มักเลนซ้ำหมาก เออเขาว่ามากอกนี่ใส่คือว่าเขาก็คุยอยู่ เขาว่าเขาใส่ให้เขาเจ้าอ่ะแล้วยังเรื่องหมากนึงเขาเห็นไงน่ะ แซ่บดิพี่น้อง มาเลยแม่
เออ
กินอยู่เพียงไม่เห็นดอก
เราเขาใจความ ลองเขาเองเขาอยากมีความกล้าหาญเขายังหมดกล้าหาญ มันง่ายๆ
สบสบ น้ำแข็งมึงกับว่ามากินบ่เปื่อย มันจะเอาน้ำแข็ง
เอ็นว่าต้องนำละ
ดังอีกแล้ว ดังอีกแล้วใช่ป่ะ
มันแสบละ
เออมาให้มันความเลยเนาะ
มัน
แล้วก็แล้วก็เก็บกินในนี้ดังได้
มันไงมาเข้ากล่องมันจะคือ
เอาเมนโมลากับยายชุดเอ๊ะ
ฮะ
อืม
ต้องโมลากับยายชุด
อืม
อืมมูลาจะชุด
อืม
เอา ตะกี้เอาแต่อันมูลามันนี่มาเอาน้ำพร้าวตะกี้เอาอ้ามพระจีดังกว่ากัน
อืม อืม อันนี้ก็กินกับน้าสาว
เออ
น้องแม่เจ๊เผาเองเนาะพี่น้อง เพิ่นใจดีได้นี่ สนับสนุนตำบักหุ่ง
มูลาลาให้น้องพอวันเนาะ
ย่อมมาใส่มะกอก
กูได้จีดังกันแน่เปล่า
อืม
คลิปได้ที่ตั้ง
เนี่ยเขาเขากรุงเทพเว้นอยู่ว่า
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเพื่อให้เขาเบิ่งเขาส้ม
คือเจ็บปอไว้
กดไลค์กดแชร์
แสดมาอีกไว้
ให้มีกำลังใจในการเห็นคลิปครั้งต่อไปนะพี่น้องเนาะ
พาทุกคนติดตามนะ
ผู้ใดคือเขามาติดตามก็ขอบมกขอบใจหลายๆ
ขอขอบใจ
อืม
กินเนี่ยมันมีเสียงคือเขาไม่กรอบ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 ให้เขากิน
เขาก็เห็นจะตกตก ดัง
เสียงมักดังเลยเด้งาน
<laughs> เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ขึ้นตัดเอาขึ้นหนาเลย เผ็ด อะไรไข่หน่อย
เขาเป็นที่จะบุกอยู่ใส่อีก
มันไม่เบาหลอด
นี่
อืมถ้าผมกิน
ที่เพชรทั้งอีก
สิจบคลิปก็เบิ่งให้เจ้ามารอเข้ามากินน้ำ
จบจะพอนะถ่ายเอาถ่ายเอาตอนมันหมดแล้ว
จบจ้ะ
มาหนนี้เจ้าเผาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
โมเมนจบ เป็นหมอดแล้วครับกินหมดแล้วก็อ้าวกินหมดแล้วก็ตัดต่อสมมติ
เอาหมดแล้ว
มาหอนี้ก็กินหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะเหลือแต่ข้าวปุ้นกับบ่หลาย ฝาก กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องมาหอนี้ก็สิจบคลิปลงเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เจ้เพาคำเข้าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องบ๊ายบาย เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง